อันนี้อยู่ในกลุ่มไอ้นี่ ที่เป็นเพื่อนห้าพัน พี่เหมือนพี่จะลืม test ไมค์ว่ะ ขอเปิด test แล้วฮะ ไม่มีนะ โอเค อ่ะ พร้อมยัง เอายัง เอาแล้วเหรอ อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับเรียนสอนภาษาอังกฤษ เนี่ยแหละ energy ของเด็กวันอาทิตย์ที่ต่างกับเด็กวันเสาร์ แต่เด็กวันอาทิตย์ก็ตอบได้เท่านี้แหละ <laughs> นะ อ่ะ วันนี้เห็นไหมกระดานดำมากเลยผ่านศึกสงครามสมรภูมิมาทั้งวันนะคะ แล้ววันนี้เราจะคุยกันถึงประเด็นที่ท็อปฮิตอีกอันหนึ่งที่น้องบุ๊ก เสนอมาจากที่โรงเรียนคือเรื่องของ must กับ have to เราคุยกันก่อนว่า เฮ้ย must กับ have to เนี่ยเขาจะออกข้อสอบอะไร เฮ้ย พี่เชื่อว่าพวกเราเจอแน่นอนนะ เออ must กับ have to แปลว่าอะไรก่อนอะ ใช่ แปลว่าต้อง ต้อง ต้อง เฮ้ย ควรจะไม่ใช่ เพราะควรจะคือคำว่าอะไร should อ่ะ จดสองอันเนี้ยกลุ่มเนี้ยเราต้องแยกกันนะ ที่เมื่อกี้เพื่อนพูดว่าควรจะมันคือ should ขอ synonym ของคำว่า should หน่อยเร็ว should แล้วมีอะไรอีก มันจะประมาณเซตนี้คำว่าควรจะมีสามตัว ไม่ will ลูก will แปลว่าจะ เออ มา เร็วเร็ว ขอ synonym ของคำว่า should ought อะไร ought ought อะไรนะ อะไรนะคะ can ไม่ใช่ can คือสามารถ เราต้องการได้คำว่าควร ไอ้พวกนี้กริยาช่วยมันจะมีความหมายต่างๆกันไป can สามารถ will แปลว่าจะ แต่ตรงนี้ should มันจะเป็นลักษณะแสดงการแนะ แนะนำ ใช่ อ่ะ มีคำว่าอะไรอีก should แล้วมีคำว่า ought อะไรคะ ought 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 ไม่ใช่นะคะ ought ought osmosis ตอบมา osmosis เลยของหนู อ่ะ ought to จดไป ought to จดแรงๆเลยเนี่ย ought to และ had อะไร had ไม่ใช่สิ ควรจะดีกว่า had better เห็นไหมมันจะติดเนี่ย เรียนจนคือนั่งแล้วความรู้มัน osmosis เข้าไป <laughs> มีความรู้ติดอยู่ในสมองอยู่นิดหนึ่ง แล้วก็พอเราไกด์ไปปุ๊บเนี่ย แสดงว่าเนี้ยมีพื้นฐานมาก่อน should ought to had better ตัวนี้แปลว่าควร ควรคือการแนะนำในขณะที่ must แปลว่าอะไร ต้องดีกรีของการบังคับของความเป็นหน้าที่มันจะมีอยู่ตรงนี้ โอเคไหมคะ อ่า ทีนี้แต่สิ่งที่ทั้งหมดเนี้ยเหมือนกันก็คืออะไร must have to should ought to had better ทั้งหมดมันจะบวก บวก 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 verb ช่อง
หนึ่งสองสาม
บวก verb ช่องที่หนึ่งจดแรงๆเลย ตัวเองคะตัวเองจำได้ปะพี่บอกไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วบอกว่า to จำได้ปะใครจำได้บ้าง to คราวที่แล้ว to บวก verb เท่าไหร่ to บวก verb เท่าไหร่ to บวก verb เท่าไหร่ to บวก verb ช่องเท่าไหร่หนึ่งไม่ผันไม่เติม s es ครับ น้องปังปอนตอบถูกครับ เออจำได้เปล่าครั้งที่แล้วที่เราคุยกันนะ to บวก verb ช่องอะไรอ่ะหนึ่งไม่ผ่านไม่เติม s es เนี่ยพวกเนี่ยพวกเนี้ย verb ช่วยเนี่ยนะคะมันก็จะบวก verb ช่องที่หนึ่งไม่ผันไม่เติม s es โอเคไหมคะโอเคไหมทีนี้ให้จำว่า ought to เนี่ยจะมี to เห็นปะอ่าประมาณนี้เนาะนะคะทีนี้ค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่จะลบบรรทัดล่างเพราะว่าอันนี้เราเราจะโฟกัสกันที่คำว่าต้องอ่าผ่านนะโฟกัสกันที่คำว่าต้องนะคะทีนี้ have to มันก็แปลว่าต้องเหมือนกัน มันจะเป็นลักษณะของความจำเป็นอ่ะพี่ลบเลยนะคะ แต่ให้จำนะคะอ่ะสรุปคำว่าควรควรมีอยู่สามคำคืออะไรนะ ควร ควร ควรมีอยู่สามคำคืออะไรนะ should ought to และ had เออ แน่นอนเป็นความรู้ที่เราจะต้องใช้ต่อไปตลอดชีวิต อันนี้พี่พูดจริงๆ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เห็นบ่อยมากๆนะคะ ทีนี้เราโฟกัสกันที่คำว่า must กับ have to โอเคไหมนะ must กับ have to ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า must กับ have to นั้นบวก บวก เสียงตื่นเต้นมาก บวก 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 verb ช่องหนึ่งไม่ผันไม่เติม s es โอเคนะคะอ่ะจบนะคะตรงนี้ อ้าว ยังไม่จบ <laughs> นะ ทีนี้เนี่ย เอาข้อสอบแบบเบเบก่อน เบนี่คือเบอะไร baby ไม่ใช่ basic basic ไม่ใช่ baby เป็นข้อสอบแบบ basic ก่อนค่ะ ทุกคนสิ่งที่เป็น basic เลยก็คือว่า เฮ้ยตัวเอง เนี่ยตัวเองต้องดูว่าอย่าง must อย่างเงี้ย มันเป็น verb ที่ทำไมคะ มันไม่เหมือน have to have to มันจะผัน tense ได้ เข้าใจปะ must มันไม่มีรูปอะมันไม่มีอดีต must ไม่มีอดีต อืม แต่ have to อ่ะมันจะมีรูปอดีต เข้าใจไหมคะ เนี่ยพวกเนี้ยเขาอาจจะ test ตรงนี้ว่า เฮ้ย อย่าง have to อย่างเงี้ย อ่ะ คุณก็จะมีญาติ มีญาติของมันคือ have to มันก็จะมี has to ซึ่งการเลือก have กับ has ก็ดูตามประ ประ ประธานสิคะ อ่า ประธานถ้าเป็นเอกพจน์ก็ has พหูพจน์ก็ have ถูกปะโอเคไหมคะ เอกพจน์ใช้ has พหูพจน์ใช้ have เสร็จมันก็มีญาติของมันคือ ถ้าถ้ามันเป็นอดีต อดีตต้องผัน have has เป็น verb ช่องที่ verb ช่องที่ สอง ก็เป็น had to อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ อ่า เนี่ย อันนี้ก็คือจะมาเป็นเรื่องของ tense แล้ว นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อสอบที่อาจจะออกได้ แต่ที่เด็ดที่สุดของมันก็คือ มันจะต้องมาพูดถึงประโยคปฏิเสธลูก นี่คือไฮไลท์ของทุกโรงเรียนที่จะต้องออกข้อสอบให้เลือกระหว่าง must not กับ don't have to เข้าใจไหมคะ อ่ะ เนี่ย นี่ก็คือ step ที่ หนึ่ง แต่ step ที่เป็นทีเด็ดของทุกโรงเรียนคือ must not กับ must not กับ don't have to ซึ่งถ้าเป็นประธานเอกพจน์ เราจะไม่ใช้ don't have to เราใช้เป็นอะไร ถ้าเป็นประธานเอกพจน์ ก็พี่บอกเราไงว่าประธานเอกพจน์ไม่ใช้ do อ่ะ พี่ก็พูดอยู่เนี่ยว่ามันใช่ อัน does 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 มาโดดเดินอะไรแล้วเขาไม่มี does โอ้โห ตายแล้ว นี่เรียนไปถึง เรียนไปถึงไหนแล้วกลับมาดู does เหมือนเดิม แสดงว่า เฮ้ย จริง ๆ พี่ก็เข้าใจนะ บางครั้งโรงเรียนอะให้ให้ไม่ค่อยสอนออกเสียงใช่ไหม <laughs> เออ ใช่ไหมใช่ไหมมันนโม โรงเรียนโรงเรียนไทย อันนี้จริง ๆ พี่เข้าใจเลยอะโรงเรียนไทยคือแบบเวลาเรากาเรากาได้ไง แต่เขาไม่ได้สอนเราออกเสียง ใช่ไหม
โรงเรียนผมไม่สอนออกเสียงสำเนียง
ก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ บางโรงเรียนสอนสอนออกเสียงแต่ว่า grammar ไม่แน่น มันก็จะมี ประมาณนั้น เด็กเรียนออนไลน์แล้วไงนะ อ่ะ อ่า นี่เอาอีกแล้ว ปังปอนชอบเมาส์อีกแล้ว อ่ะ ปังปอนจะเมาส์ว่าอะไรฮะ ช่วงเมาส์มอย อะไรนะคะ พี่ไม่ get มุก <laughs> อะไรอ่ะ อ่ะเล่าใหม่ขอขอขอเล่าใหม่อีกหนึ่งครั้ง แล้ว เหรอ เออ ปังปอนชอบเมาส์อ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวเมาส์ตอนเบรก ปังปอนชอบเมาส์ topic ที่ปังปอนชอบเมาส์เรื่องอะไรรู้ป่ะ ปังปอนชอบชวนคุยเรื่องการเมือง เนี่ยพี่ไม่อยากคุยด้วยเลย ปังปอนชอบคุยเรื่องการเมือง ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากคุย ที่นี่เราไม่คุยเรื่องการเมืองนะ จบ มา ใช่เนี่ยบุ๊กกับปังปอนชอบคุยเรื่องการเมืองไม่คุยนะ อ่ะ โอเค ฮะ ไม่เอา เดี๋ยวไลฟ์สด เดี๋ยวคนทางบ้านได้ยิน ไม่เอา เราจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเราแล้ว อ่ะ โอเค จบ จบก่อน จบก่อน อ่ะ ทีนี้เรามาคุยเรื่อง must not เราคุยเรื่องมีสาระดีกว่า เรื่องที่มีประโยชน์กับตัวเอง เรื่องที่ เรื่องที่มันยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ต้องไปต่อต่อไปนะ <laughs> must not กับ แต่นี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไง เราดูตัวเองก่อนไหมอ่ะ must not กับอ่า does not กับ do not have to นะคะ โอเค อันนี้ดู does หนูเข้าใจแล้ว ทีนี้เราจะมาเลือกว่า เฮ้ย เราซ้ายหรือขวา เฮ้ย ซ้าย ความหมายมันต่างกันเลย must not แปลว่าอะไร ต้องไม่ ในขณะที่ด้านขวาแปลว่า ไม่ต้อง <laughs> ต้องไม่กับไม่ต้อง must not คืออะไร ต้องไม่ ถ้าพี่บอกว่า เฮ้ย เธอต้องไม่ไป แปลว่าไปได้ปะเออ นี่คือการสั่งทำไมคะ สั่งห้าม เข้าใจไหมเนี่ย อ่ะ ตกปะไม่ โอเค อ่ะ นี่คือการสั่งห้าม
คือไม่ต้องโอทีเอ้ยไม่โอที
ไม่ต้องนี่คืออะไรทำได้ไหมทำได้แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่จำไม่จำเป็น หนูจดไว้เลยประเด็นนี้ยังไงก็ออก ไม่ต้องคือไม่จำเป็น อ่า ไม่จำเป็น ใช่ไหมคะ ไม่ต้องคือไม่จำเป็น อ่ะ เช่น พี่บอกว่ามันอันตรายนะ เธอต้องไม่ไปหรือเธอไม่ต้องไป เออ ต้องใช้เป็น it's dangerous you must not go เข้าใจยัง อ่า เข้าใจนะคะ อ่ะ เสร็จ พี่บอกว่า เรื่องเรื่องนี้เขาจะมีเขาจะมีบริบทมา คือเขาจะมีโจทย์ มันจะมีแบบแบบมีบริบทมาว่า เฮ้ย เป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลือกคำที่มันสอดคล้องกับบริบทนะคะ อ่า นะ สมมุติพี่บอกว่าพี่มีเพื่อนหลายคน I have a lot of friends แล้วพี่จะไปช้อปปิ้ง อ่า เข้าใจไหม I will go shopping แล้วพี่บอกว่าเราอะต้องไม่ไปหรือไม่ต้องไปก็ได้ เออ เพราะว่ามีพี่มีเพื่อนหลายคนแล้วไง ถูกปะ You don't have to go with me อันนี้เคลียร์ยังคะ ฉะนั้นเนี่ยในการเลือก must not กับ don't have to ต้องตัดสินกันที่ความ ความ ความหมาย เออ มันต้องดูความหมาย พอเข้าใจไหมคะ หนูต้องไปดูที่ความหมาย เพราะว่ามันอาจจะออกการใช้ใช้ must not go ก็ได้ หรือจะใช้ don't have to go ก็ได้ ต้องไปดูที่บริบท เข้าใจไหมอ่ะ อย่างเช่น พี่บอกว่าพี่เข้าไปในสนามบิน อ่า บริบทคือสนามบิน แล้วพี่บอกว่า you must not smoke หรือว่า you don't have to smoke
You don't have to.
เพราะคุณสูบบุหรี่ก็ได้
สนามบินนะนะ
ใช่
โรงหนังอะนะ
ใช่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 
จะไปสูบ
นั่งแบบ
มันต้อง ไม่เอาสิเอาอีกแล้วปังปอนเอาอีกแล้ว ปังปอนชอบพูดเลย <laughs> ทำไมปังปอนเป็นคนอย่างนี้ เออ เนี่ยปังปอนรู้เลยปังปอนพูดเรื่องอะไร เออเฮ้ยเราคุยเรื่องเรื่องของเราก่อนพี่บอกว่าไปในโรงหนัง you must not smoke หรือว่า you don't have to smoke
You don't have to smoke.
อ่ะ เราก็ต้องบอกว่าเราต้องไม่สูบบุหรี่สิจำไว้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลักษณะของการสั่งห้าม การสั่งห้ามเราจะดูจากอะไรการสั่งห้ามเราดูจาก บริบทมันจะมีเรื่องของสถานที่และ กาลเทศะ เข้าใจไหมคะและคำที่เป็นลักษณะของคำเตือนในผลร้ายที่จะเกิดขึ้นเข้าใจยัง อ่ะดูจากอะไรการสั่งห้ามมันจะมีบอกเลยว่าเฮ้ยสั่งห้ามหนึ่งกาลเทศะสองกาลเทศะก็สถานที่สามคือผลร้ายที่จะเกิดขึ้นถ้ามีคำออกมาทำนองร้ายๆร้ายๆอ่ะส่วนใหญ่จะลงที่คำว่า must not เข้าใจไหมคะ ได้ยังณจุดนี้นะคะ ข้อสอบมันอาจจะออกเฮ้ย เออเขาบอกว่า นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในคอนโด เห็นป่ะมีลักษณะเป็นคอนโด กับสัตว์เลี้ยงอ่าเนี่ยแค่เราเห็นคำว่า apartment อย่างเงี้ยฮะ คิดว่านี่คือ don't have to หรือคือ must not ใช่มันจะเป็นคำว่า must not เพราะเห็นอะไร กาลเทศะและสถานที่คือ apartment apartment กับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันก็คือเราจะต้องตอบว่า must not ประมาณนั้น ได้ไหมคะ วิธีการดูเนี่ยบางครั้งหนูอาจจะไม่ได้อ่านเข้าใจทุกคำแต่หนูจะต้องดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีโรงหนังสังเกตเนี่ยพอโรงหนังอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยมันจะต้องตอบประมาณว่า must not ส่วน don't have to มันจะเป็นลักษณะพูดว่า มันไม่สำคัญ มันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอ่ะคำว่าสำคัญคำว่าจำเป็นมีอะไรบ้าง
Necessary.
Necessary it's not necessary เออเนี่ยอันเนี้ย it's not เออ it is not necessary necessary it is not im im อะไรคะเมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนบอก important มันไม่สำคัญมันไม่จำเป็นอย่างเงี้ยเออลักษณะก็คือมันจะตอบเป็นเอ่อ do does not have to ผ่านไหมคะวันนี้ นะเออเวลาทำอ่ะให้ลองคือไม่ต้องอ่านเข้าใจทุกประโยคบุ๊กครับ ขีดกำแพงทำไม you must not you must not write on the wall พี่ต้องมานั่งทำความสะอาดหรือเปล่าฮะนี่นี่เป็นตัวอย่างของคำว่า must not เข้าใจไหม นี่มันเป็นตัวอย่างของคำว่า must not ว่าอย่าเขียนกำแพง เข้าใจไหมคะ คือบุ๊กบุ๊กต้องการบุ๊กเออบุ๊กต้องการทำแสดงว่าเขาต้องการทำตัวอย่างขณะไลฟ์สดว่า you must not อย่าเขียนกำแพงอย่างเงี้ยเขียนกำแพงเห็นปะเออ ก็จะเป็นต้องเป็น you must not ประมาณนั้นนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมีการท่องศัพท์กันสำหรับวันนี้ เนี่ยคำที่วันนี้ขึ้นหัวเซตของเราคือคำว่า media violence แปลว่าอะไร <laughs> ความรุนแรงของ เออ ความรุนแรงจากสื่อประมาณนั้นข้อสอบออกเรื่องนี้บ่อย คืออะไรให้บุ๊กลบ โอ้โห บุ๊ก คือแบบ บุ๊ก คนเรา อ่ะ เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ให้เดี๋ยวจะไปจัดการลบกำแพง <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ วันนี้บ๊ายบายทางบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวีคถัดไปค่ะ